วัสดีค่ะ สวัสดีพบกับเราช่องพลาย ทองคูณแม่ดอกรักนะคะ วันนี้ก็ไปดูสองสาวเขาทำอะไรกันอยู่ที่หลังบ้านนะคะ ไม่ได้เจอกันหลายวันนะคะ คิดถึงแม่ดอกรักกับ ป้าเพนะคะ ไปธุระมานะคะ คุณแม่ไปธุระมาตั้งหลายวันนะคะ ไม่ได้พบน้องนะคะ วันนี้ก็ แวะมาหาแม่ดอกรักกับป้าเพเลยนะคะเนี่ย แม่คงจะไม่ได้เห็นแม่ดอกรักหลายวันเลยนะคะ เพราะว่าคุณแม่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ไปธุระนะคะ กลับมานะคะเนี่ย กลับมาเลยก็มาหาน้องสองเชือกเลยนะคะเนี่ย สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้สองสาวก็ทำอะไรกันโอ้ยกินหญ้านะคะ ทำความสะอาดคอกเรียบร้อยนะคะ ก็เอาหญ้าให้น้องๆนะคะเนี่ย วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะแม่ บรรยากาศสดชื่นนะคะ ฝนตกเมื่อคืนทั้งคืนนะคะนี่ ดูนะคะ บรรยากาศดีมากอยู่หญ้าก็เขียวชอุ่มนะคะ โอ้ยมาดูแม่ดอกรักนะ คิดถึงนะคะ หาหลายวันไม่ได้เจอนะเนี่ย เป็นยังไงคะ สบายดีนะคะ แม่ดอกรักนะคะ ไม่ได้เจอน้อง หลายวันนะคะ ไปธุระมานะคะนี่ วันนี้ก็เป็นวันที่20แล้วนะคะเหลืออีก10วันนะคะ ก็จะสิ้นเดือนนะคะ สิ้นเดือนนี้ก็ เป็น18เดือนเต็มนะคะ ที่แม่ดอกรักนะคะ ตั้งท้องนะคะนี่ บรรยากาศแต่เช้าเลยนะคะ สดชื่นนะคะ ลมเย็นสบาย วันนี้คงจะไม่มีแดดนะคะนี่ คงจะไม่มีแดดทั้งวันเลยนะคะ เพราะว่าพายุเข้าแล้วก็ ดูเมฆครึ้มนะคะคะนองเต็ม เลยนะคะนี่ คงจะตกกลางวันก็ยังไม่รู้นะคะนี่ คุณแม่ไปธุระมาคิดถึงน้องนะคะ ทั้งสองเชือกมากเลยนะคะ แวะมาหาแม่ดอกรักกับป้าเพเลย เป็นยังไงกันสองพี่น้อง มีแต่สาวสวยๆทั้งสองเชือกเลย มีแต่สาวหุ่นดีๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ กินหญ้าทั้งวันเลย ป้าเพก็ หยุดปากไม่ได้เลยนะคะ ป้าเพนะคะ เล่นโซ่เลยนะคะ หยุดปาก ไม่ได้เลย กินเก่งมากเลยช่วงนี้นะคะ ป้าเพนะคะ กินเยอะนะคะ เดี๋ยวนี้จะเริ่ม เก่งกว่าแม่ดอกรักอีกแล้วนะคะ ป้าเพนะ มาตะเวนนะคะ ดู แม่ดอกรักนะคะเนี่ย เดินรอบดูแม่ดอกรัก คุณแม่ไปธุระมาหลายวันนะคะ ไม่ได้พบน้องนะคะ คิดถึงมากเลย เดินสำรวจตรวจนะคะ ตรวจ สุขภาพแม่ดอกรักนะคะ สำรวจตรวจตา เป็นยังไงคะ ดู นมเป็นยังไง แข็งไหม โอ้เห็นนมแล้วก็คิดถึงนะคะ คิดถึงน้องทั้งสองเชือกเลย นมน้องเคยดูดนะคะ น้องทองคูณกับน้องชบาแก้วนะ สองพี่น้องนะคะนี่ แม่ก็จะ เข้าได้นะคะ รอดตัวแม่ดอกรักได้นะคะ ทั้งรอดตรงที่ ริมผิวปากนะคะ รอดกลับไปกลับมาได้แล้วก็ใต้ท้องนะคะ แม่ดอกรักนิ่งมากเลยไม่เป็นไรนะคะ ดูเขาทักทายแล้วจับมือคุณแม่แล้วว่าไปไหนมาจ้าคุณแม่หายหน้าหลายวันเลย สวัสดีค่ะ ดูนะคะ มีอะไรมาฝากบ้าง <laughs> ทักทายนะคะ ไม่ได้เจอหน้าคุณแม่ มาดูป้าเพคนสวยอะ ป้าเพคนสวย เดี๋ยวนี้อ้วนจะมั่มเลยนะคะ อ้วนจะมันตันนะคะเหมือนหมูแล้วป้าเพ แต่ก็ ช่วงนี้นะคะป้าแพรก็ดูนะคะผิวหนังนะคะเต่งตึงนะคะท้องก็ ยืดออกมานะคะเพราะว่า น้องก็ได้เข้าเดือนที่11แล้วนะคะนี่ ป้าแพรนะคะ แต่ก็ยังไม่ทราบนะคะยังไม่ทราบว่า ป้าแพรจะ ได้น้องนะคะได้น้องไหมนะคะนี่ก็รอลุ้นนะคะ รอลุ้นไปอีกนะคะถ้าเป็น อายุ ประมาณปีกว่านะคะปี10เหมือนว่า12หรือ13เดือนนะคะ ถึงเราจะดูได้นะคะดูออกนะคะว่า ช้างจะตั้งท้องหรือไม่นะคะถ้าแม่เก่านะคะถ้าแม่ใหม่ก็จะเห็นเลยประมาณ4เดือนหรือ5เดือนนะคะชัดเจนเลยนะ เดี๋ยวสายๆนะคะสายๆสักหน่อยนะคะก็จะเอา สองสาวนะคะเดินออกกำลังกายบ้างนะคะ เดินออกกำลังกายหน่อยนะคะเพราะว่า แม่ดอกรักก็ไม่ได้ เดินมา 2-3 วันนะคะคุณแม่ไม่ได้อยู่นะคะนี่ แล้วก็ เดี๋ยวสายๆเด็กก่อนนะคะเพราะในวันนี้มันก็เช้าเกินนะคะ ถ้าเดินออกแต่เช้าแม่ดอกรักเขาจะ กระดุกกระดิกเลยนะคะเขาจะเล่นตามภาษาของเขานะคะ วันนี้ก็มาถ่ายสองสาวให้แม่ได้ชมนะคะ หายหน้าหายตาไปหลายวันเลยนะคะ คิดถึงแม่ดอกรักกับป้าแพรมากเลยนะคะเนี่ย ก็เลยมาถ่ายน้องอยู่ที่คอกนะคะ วันนี้อากาศฝนตกเมื่อคืนนะคะ ตกทั้งคืนเลยนะคะ วันนี้ก็ไม่มีแดดด้วยนะคะเนี่ย ดูสายๆจะมีแดดไหมนะคะ พายุก็เริ่มเข้าแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ดอกรักนะคะ นี่ค่ะ ให้แม่ดอกรักนะคะ กับป้าแพรนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เข้ามารุ้นเข้ามาเชียร์เข้าเป็นกำลังใจให้แม่ดอกรักของเรานะคะเนี่ย น้องก็เดือนกรกฎานี้วันที่ 20แล้วนะคะ อีกประมาณ 10 วันนะคะ ก็สิ้นเดือนแล้วนะคะ สิ้นเดือนก็เต็ม 18 เดือนพอดีเลยแม่ดอกรักนะคะ ตั้งท้องนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า